ซิงแซสมัยก่อนเรียกว่าซิงแซ แปลว่าอาจารย์ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เรียกว่าเลาซือค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าพูดว่าซิงแซหมายถึงแพทย์แผนจีนโบราณ เรียกว่าซิงแซนะ ซิงแซหมายถึงคุณหมอแพทย์แผนจีนโบราณนะคะ แต่ปัจจุบันเราจะเรียกว่าเลาซือมากกว่า แล้วซิงแซตามแจตัวล่ะครับ ซิงแซตามแจตัว แจตัว แจตัว น่าจะหมายถึงอาจารย์ที่ให้ธรรมะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ซิงแซนะคะ ถ้าเกิดไปหาหมอ 去问先生 ไปหาหมอจีนน่ะ เราจะบอกว่า 去问先生 ยังใช้อยู่นะ ในแต้จิ๋วเนี่ย 我今日去问先生了 แปลว่าอะไร วันนี้ฉันไปหาหมอแล้วนะ วันนี้ฉันไปหาหมอ 今日我去问先生 วันนี้ฉันไปหาหมอ แต่ถ้าปัจจุบันเราไปหาหมอ เราจะใช้คำว่าอะไร 医师 นะคะ 医师 คือคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบัน 我去睇医师 我去睇医师 ฉันไปหาหมอมา
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมในชีวิตประจำวัน เน้นสนทนาเน้นพูด สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียด หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้นะคะ